สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chinzoul Channel นะครับ และในวันนี้เราจะมาทำการทดลองกันฮะ นะครับว่า วิธีเคาะปืนถามว่าทำไมเราเคาะระยะไกลตั้งนานทำไมไม่โดน คลิปนี้มีคำตอบครับ ไปดูกันฮะ ก็นะครับอันนี้ในโหมดของห้องฝึกซ้อมนะครับ ปืนแรกที่เราจะทำการ ทดลองกันนั่นคือปืนของ MK นั่นเองครับ ปืนนี้จะหาได้ ในกล่อง Air Drop ครับผม ถามว่าเพื่อนๆทุกคนทำไมถึงเคาะไม่โดนนะฮะ ทั้งที่ว่า เล็งเนี่ยก็ตรงตัวแล้วนะครับ แต่ว่ายิงไปเนี่ยไม่โดนสักทีนะครับศัตรูก็วิ่งอยู่เราก็ยิงตรงแล้วนะครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆลองมาสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเรายิงเป้าเคลื่อนที่เนี่ยครับ เพื่อนๆฮะ เราเล็งเป้า เวลาเราเล็งเป้าเนี่ยเราต้องเผื่อระยะครับ ระยะทำไมต้องเผื่อพี่ระยะเผื่อไปทำไมอ่ะดูดีๆครับเพื่อนๆฮะ คือว่า เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมว่านะเวลายิงออกไปแล้วเนี่ย กระสุนเนี่ยมันไม่ได้ไปถึงเลยนะฮะหมายถึงว่ายิงปุ๊บถึงปั๊บอย่างเงี้ยฮะ มันต้องบอกก่อนเลยว่าในเกม PUBG เนี่ยมันไม่ได้เหมือนเกมอื่นทั่วๆไปที่ว่ากระสุนยิงปุ๊บถึงเลย แต่ในเกม PUBG เนี่ยฮะ แม่งมีกระสุนย้อยครับท่านผู้ชม เป็นไงสาระไหมฮะมันมีกระสุนย้อยฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเผื่อ วิถีกระสุนนะครับ อารมณ์แบบกะระยะว่า มันจะถึงตอนไหน เนี่ย แล้วแต่ละปืนนะครับ เขาเรียกแต่ละปืนเนี่ยแรง recoil หรือว่าแรงดีดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันฮะ ถามว่า พี่ครับ แล้วผมต้องทำยังไงถึงยิงโดนครับ มึงต้องฝึกครับถ้ามึงไม่ฝึกมึงก็ยิงไม่โดนฮะ เนี่ยครับในห้องซ้อมฮะ มีเวลาว่างเท่าไหร่ฮะ มึงฝึกไปเลยครับทุกคน ยังไงก็โดนฮะ มินิ กับ พวกปืนใช้ลูกเจ็ดเนี่ย แม่งเวลาเคาะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นไปหากันเอาเองนะครับบอกให้ไปแล้วเคล็ดลับไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ครับเราจะมาทำการทดลองกันว่านะครับ ถ้าเราเอาถังน้ำมันวางไว้แล้ว เราโยนไฟไปเนี่ยฮะมันจะระเบิดหรือเปล่าก็เห็นตาม ในคลิปนั่นแหละระเบิดนะครับ คือมันสงสัยอ่ะมันก็เลยทำอ่ะ แล้วก็เผื่อท่านผู้ชมคนไหนยังไม่รู้นะฮะ ว่าระเบิดไฟอ่ะแม่งโยนทะลุประตูไม้ และมึงอย่าทะลึ่งเอาไปโยนทะลุประตูเหล็กนะแม่งไม่ทะลุนะเว้ยเฮ้ย มึงโยนปุ๊บมันก็อยู่หน้าประตูนั่นแหละครับ เฉพาะประตูไม้นะเพื่อนๆแต่ว่าระเบิดธรรมดาเนี่ยไอ้ลูกระเบิดธรรมดาเนี่ยแม่งไม่ทะลุประตูนะครับมึงอย่าทะลึ่งเอาไปโยนทะลุประตูนะมันเด้งกลับโยนหามึงเลยนะ แล้วก็เวลาโยนระเบิดนะครับเพื่อนๆแม่งมีวิธีโยนที่ว่าโยนชิ่ง อารมณ์เหมือนเวลาเราโยนบอลนะเพื่อนๆฮะ มึงก็โยนใส่ขอบหน้าต่างสมมติว่ามึงรู้ว่ามันอยู่ข้างหลังใช่ปะมึงก็โยนให้ชิ่งหน้าต่างแล้วก็ไปโดนมัน แต่ทีเนี้ยเวลาถืออะ ถ้ามึงอยากให้มันหลบไม่ทันเนี่ยมึงก็กำค้างไว้ก่อน ประมาณสัก เกือบหมดอะแล้วมึงก็ปา แต่มึงต้อง รู้ด้วยนะว่าระเบิดมันจะระเบิดตอนไหนอะไม่ใช่มึงกำเพลินระเบิดคามือชิบหายไว้วอดหมดนะครับทุกคนแล้วก็นะครับเราจะมาพูดถึงการทำตัว toxic นะครับในห้องซ้อมนะฮะเพื่อนๆนะครับคือผมไม่ได้อยากจะประณามนะแต่คือว่ามันเป็นอะไรที่แบบ โคตรน่ารำคาญนะฮะคือการปาระเบิดใส่คนอื่นครับดูอย่างเช่นไอตัวนี้เป็นต้นฮะ ซึ่งผมไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะแต่คือผมรู้สึกว่ารำคาญเขามากเลย คือมัน toxic จนขนาดที่ว่าผมวิ่งหนีแล้วนะแม่งก็ยังตามมาปา ผมไม่รู้ด้วยนะว่าใครนะครับ คือจะฝึกอะไรก็ฝึกไปนะครับไม่มีใครยุ่งนะครับแต่ว่าอย่ามาก่อกวนนะครับ แล้วก็เวลาปาระเบิดในที่สูงหรือว่าให้มันไกลขึ้นกว่าเดิมเนี่ยวิธีปาให้มันไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ คือว่าปาไปเสร็จปุ๊บแล้วมึงกดกระโดดครับ ถ้ามึงปาแล้วกดกระโดดไม่ติดเนี่ยหรือว่าปาแล้วพลาดเนี่ยมันจะไปติดตรงข้างล่างเพื่อนๆเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเรา ปาแล้วกดกระโดดทันเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะขึ้นข้างบนเห็นไหม เนี่ยเผลอแป๊บเดียวเห็นไหมฮะไอคนนี้ตามมา toxic ผมอีกแล้วเห็นไหม คือผมต้องบอกเลยว่าผมโคตรรำคาญฮะ เคยโดนนะฮะแล้วเปิดไมค์ด่าก็แล้วอะไรก็แล้ว ต้องบอกเลยว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ยินฮะ ดูเพื่อนๆดูฮะในเนี่ยทำตัว toxic ในห้องซ้อมคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ น่าเบื่อมากฮะ แต่คือไม่ได้ตั้งใจจะว่าหรอกแต่คือแบบ ถ้าเขาดูคลิปอยู่ก็จะบอกว่า อย่าไปทำอย่างนี้อีกนะครับโถม มันไม่ดีนะฮะและจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ